Hello.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Medieval Dynasty ผมใช้เวลาอยู่สักพักใหญ่ๆนะครับในการรีวิวบ้านเมืองขึ้นมาเพิ่มเติม โดยตอนนี้เนี่ยได้สร้างบ้านริมน้ำมาทางฝั่งเมืองเพสโตเวียนะครับประมาณ สามถึงสี่ หลัง เพื่อที่จะรองรับประชากรที่จะเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนของกลับมาทางด้านหลังที่จะไปเมืองเพสโตเวียนะครับ ผมทำเป็นกำแพงรั้วไม้แหลมนะครับ กั้นโซนตรงทางถนนนะครับ เพราะมีความรู้สึกว่าเวลาถ้าเราสร้างกั้นให้เป็นที่เป็นทางเนี่ยรู้สึกว่ามันมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ แต่จริงมันก็อาจจะไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้นนะ เพราะว่าตรงเส้นทางที่ตัดระหว่างสะพานนะครับ ด้านขวามือตรงด้านหน้าผมเนี่ย ผมไม่สามารถที่จะสร้างกำแพงรั้วหนามเนี่ยตัดเข้าไปตรงสะพานได้นะ เพราะว่าที่ลึกครับ มันเป็นที่ต่ำลงตรงถึงแม่น้ำครับ ก็เลยสามารถตัดกำแพงได้แค่ตรงนี้นะ แล้วถามว่าถ้าคนจะเดินผ่านเดินได้ไหมเดินได้ครับ เราก็วิ่งมาตรงพื้นที่โล่งที่ผมได้ทำเตรียมไว้นะครับ ก็จะมาทำการสร้างโรงเตี๊ยมนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะสร้างโรงเตี๊ยมแบบไหนดี ที่ผมคิดนะครับ คือผมจะสร้างโรงเตี๊ยมตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็จะทำเป็นรั้วเล็กๆนะครับ รั้วระดับกลางเนี่ยกั้นรอบๆนะ แล้วก็รั้วสูงนะครับ รั้วสูงเป็นระแนงไม้เนี่ยจะกั้นตรงขอบถนนด้วย ผมทำการสร้างรั้วไม้ระแนงแบบสูงนะครับ ไปได้ฝั่งหนึ่ง แล้วก็จะมาทำการสร้างรั้วขนาดกลางนะครับ รั้วเตี้ยๆ ให้ล้อมรอบทางโรงเตี๊ยมนะครับ ต้องหาจุดให้ดีๆ แล้วก็สร้างให้รอบๆนะครับ ในส่วนฝั่งตรงข้ามโรงเตี๊ยมนะครับ ผมก็จะทำเป็นซุ้มประตูนะครับ เป็นทางเข้าให้ดูแบบสวยงามสวยงามหน่อยเดี๋ยวหาก่อนประตูเอาอันไหนดี จะมีให้เลือกอยู่สามอันนะครับ แต่มีอันนึงที่ผมยังไม่ได้ซื้อแปลน ก็ว่าจะเอาอันนี้นะครับ เป็นประตูที่มีหลังคาเล็กๆข้างบนนะ เอาไว้เป็นทางให้ประชากรเนี่ยเดินผ่านเข้ามาได้นะครับ เป็นซุ้มประตูใหญ่สูงๆนะครับ เดี๋ยวว่าจะทำการวางโคมไฟตรงนี้ด้วย แล้วก็ต้องทำการต่อเติมรั้วให้ครอบคลุมพื้นที่นะครับ หลังจากวางแปลนไว้รอบๆนะครับ ตรงนี้ก็มาจบตรงจุด โรงงานช่างก่อสร้างนะครับ เป็นบ้านเรือนช่างก่อสร้างตรงนี้ ประกบจุดไว้ด้านหลังเลยนะฮะ ต้องหาจุดเหลี่ยมดีๆหน่อย ผมกำลังเล็งแล้วก็จะทำการสร้างไล่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ไม้กระดานของผมหมดสต็อกครับ ต้องไปทำการคราฟเพิ่มเติมที่โรงทำไม้นะครับ อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวระหว่างนี้ผมก็จะทำการสร้างรั้วให้รอบๆนะครับ ทำให้เสร็จให้หมด แล้วก็เดี๋ยวต้องทำการวางแปลนโคมไฟนะครับ ตะเกียงโคมไฟตรงนี้ด้วย สักสองอันนะ สร้างตรงฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ หมุนหาจุดดีๆ สวยๆหน่อยนะ เพราะว่าพื้นที่ตรงหมู่บ้านผมเนี่ย มันไม่ได้เป็นพื้นที่ราบเรียบมากนะครับ มันจะเป็นเนินชันบ้าง มีขรุขระบ้าง พื้นไม่เสมอกันบ้าง เวลาเดินชมรอบๆก็อาจจะแบบว่าเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำบ้างนะครับ บางพื้นที่มันจะไม่เท่ากัน อันนี้สร้างเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวไล่เอาค้อนทุบไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ให้รอบเลย หลังจากที่ทำการสร้างรั้วไม้ระแนงเรียบร้อยนะครับ ก็มาทำการจัดการตรงประตูทางเข้าอีกฟากหนึ่งนะ แล้วก็ได้เวลาที่จะสร้างโรงเตี๊ยมอย่างเป็นจริงเป็นจังแล้วครับ มาหยิบค้อนขึ้นมาเลย แล้วก็เริ่มไล่ครับ ยังมีรั้วที่ต้องตีให้เสร็จ แล้วก็ทางด้านโรงเตี๊ยมด้วย ไป เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันนะครับ โรงเตี๊ยมเคาะไป สองสาม ทีไล่ไปเรื่อยๆ เอาให้ครบ แล้วก็สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโรงเตี๊ยมนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสร้างรั้วเล็กๆที่ผมทำไว้รอบโรงเตี๊ยมให้เสร็จนะครับไล่เคาะไปให้เรียบร้อย แล้วผมก็ทำการสร้างรั้วเล็กๆรอบๆโรงเตี๊ยมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้เนี่ยแล้วผมว่าผมจะทำการตกแต่งนะครับ ก็อาจจะเป็นการใส่ซุ้มประตูนะ เป็นการวางตะเกียงโคมไฟแล้วก็ตกแต่งด้วยกระถางดอกไม้นะครับ ปลูกดอกไม้ชนิดต่างๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปเลยจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเลย
I should bring my relatives over.
The heat is unbearable.
You're not wrong if you're from hard.
Like you're about to melt.
What a scorcher!
Life rhymes with strife.
And there appear some new buildings.
I had a dream in which
The heat is unbearable.
หลังจากที่เราสร้างโรงเตี๊ยมเสร็จนะครับ ผมก็เตรียมตัวที่จะออกไปทำ quest นะครับ quest ที่เราได้ทำค้างไว้นะ จากฤดูกาลที่แล้วนะครับ เราต้องเดินทางไปที่เมือง Ostoya นะครับ ไปเดี๋ยวไปกันเลย เดินทางมาจนถึงเมือง Ostoya แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องเดินไปตรงจุดที่มีเครื่องหมายตกใจนะครับ ไปคุยกับ เอ็น พี ซี กัน
Easy now.
เราเจอแล้วครับ เอ็น พี ซี อ้าว เดี๋ยว เฮ้ย อย่าวิ่งหนีผมอย่างนี้ รอก่อน รอก่อน จะวิ่งไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ถ้าไม่หยุดวิ่งเราจะคุยกันยังไง ผมยิ่งวิ่งไวเขายิ่งวิ่งไวนะครับ อ๋อ คุณคุยได้ อ้าว เอ็น พี ซี ไม่สามารถ ไม่สนใจที่จะคุยกับคุณขนาดนี้ งั้นแสดงว่าต้องพาเราไปตรงจุดไหนแน่นอน อ๋อ นี่ไง น่าจะมาคุยกับชายหัวโล้นคนนี้แน่นอน พาเดี๋ยวไปคุยกับเขากันครับ หลังจากที่ได้คุยกับชายหัวโล้น ได้คุยกับชาวประมง แล้วก็ได้คุยกับภรรยาของชายคนหนึ่งนะครับ ก็จับใจความแล้วก็สรุปออกมาประมาณนี้นะครับ ก็คือว่าตอนนี้ทางหมู่บ้าน Ostoya เนี่ยจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่ายังขาดจำนวนคนหรือขาดจำนวนเสียงไปอีกหนึ่งเสียง เพราะไม่งั้นเนี่ยการเลือกตั้งจะไม่เกิดขึ้น แล้วก็ทำให้คะแนนเป็นโมฆะนะครับ ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยมอบหมายภารกิจให้ผมเนี่ยไปตามหาชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไมซ์ลีดานะซึ่งตำแหน่งของเขาเนี่ยจะอยู่ทางด้านล่างของหมู่บ้าน Ostoya นะครับ วิ่งตามแม่น้ำไปนะ เดี๋ยวผมจะทำการวิ่งไปดู เพราะโซนนี้เนี่ยผมก็ไม่เคยวิ่งมาเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง ลองไปดูกันครับ ระหว่างทางก่อนที่จะมาถึงนะครับ ผมก็ไปเจอแคมป์น่าจะเป็นแคมป์ร้างนะ ก็มีของให้เก็บมีกระเป๋า มีวัตถุดิบมีทรัพยากรอื่นๆให้เก็บนะครับ แล้วก็วิ่งตรงมาเนี่ยจะเจอกับเหมือนเป็นถ้ำนะถ้ำน้ำตกข้างในตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเป็นเหมืองแต่จริงไม่ใช่เหมืองนะครับ มันเป็นเหมือนทางทะลุหรือว่ามีคนมาทำเพื่อที่จะเป็นทางผ่านหรืออะไรสักอย่างอาจจะเป็นทางลับก็ได้นะครับแล้วก็ผมก็ควบม้านะยังดีที่ว่าสามารถผ่านช่องไปได้ ตอนแรกคิดว่าจะผ่านไม่ได้ซะแล้วเพราะช่องมันแคบมากนะครับ ถ้าโผล่มาอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็เจอกลุ่มคนตอนแรกผมเข้าใจว่าโจรปะวะ คิดว่าแบบถ้าออกไปเนี่ยโดนเล่นแน่นอน แต่คิดว่าไม่น่าใช่ครับ
Mon.
ก็เลยลองเดินออกไป เขาก็ไม่ทำร้ายอะไรแล้วนะ ผมทำการควบมามาจนถึงสุดปลายทางที่มีน้ำตกนะครับ น่าจะเป็นทางตันแล้วตรงเนี้ย ตรงภาคพื้นดินนะครับ ก็เลยลงจากมาแล้วก็ลองเดินไปดูเพราะว่าระยะห่างจุด quest เนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะ แล้วผมก็เห็นนะครับ สายตาผมตอนแรกอะไรวะเนี่ย ทางซ้ายหมาป่า ทางขวามีหมูป่าด้วย นี่ครับ หมาป่าคือนอนนิ่งๆ หมูป่าก็แบบนั่งเฉยๆ มีไบซันด้วย เนี่ยไบซันนอน แล้วก็มีหมีด้วย ผมก็แบบเฮ้ย อะไรวะเนี่ยชายคนนี้ มีเวทมนต์มีอะไรหรือเปล่านะครับ ก็เลยลองคุยกับเขาดู แล้วนั่นก็คือผู้ชายที่เรากำลังตามหาอยู่นะครับ ชื่อไมซิลิด้า นั่นแหละครับท่านผู้ชมที่ว่าทำไมต้องเป็นเหตุผลที่ผมเร่ง speed คลิปให้ไวขึ้นเพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานมากเลยครับก็คือผมจะสรุปให้ฟังสั้นๆประมาณว่าไมซิลิด้าเนี่ยเขาเกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็เกิดบาดเจ็บทีนี้ก็มีคนช่วยเหลือเขานะครับให้เข้าไปอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งแต่ทีนี้เนี่ยเหมือนกับไปเจอผลไม้หรือว่าเจออาหารอะไรสักอย่างหนึ่งเขาก็ทำการกินเข้าไปนะครับแล้วมันเหมือนกับเกิดอาการติดพิษแล้วก็ทำให้ประสาทหลอนนะซึ่งตรงจุดนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาทำได้อย่างไรนะที่ทำให้สัตว์อันตรายแบบนั้นเนี่ยมานอนข้างๆเขาได้นะครับแต่จากที่ได้คุยนะครับก็คือชายหัวโล้นที่อยู่ที่เมือง Ostoya นะครับต้องการตามตัวเขาให้กลับไปที่หมู่บ้านนะเพื่อที่จะไปทำการแข่งเลือกตั้งแล้วก็ยังขาดสมาชิกอยู่นะครับแต่จากอาการที่ไมซิลิด้าเนี่ยเขามีอาการติดพิษนะครับเราก็ต้องควบม้ากลับบ้านนะไปทำการ craft ยาแก้พิษทันทีแล้วก็เอากลับมาให้เขากินนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เราให้เขากินเนี่ยเขาก็เหมือนกับกลับมามีสติเหมือนเดิมแล้วก็พูดคุยได้เหมือนคนปกติทั่วไปนะก็ได้สอบถามหลายๆอย่างนะครับซึ่งตัวของไมซิลิด้าเองนะครับเขาก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องบรรพบุรุษนะครับมีความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งของมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับต่างๆนะครับจึงทำให้เขาเกิดพฤติกรรมแปลกๆแบบนั้นนะครับแต่ก็ตอนนี้เนี่ยเขากลับมาเป็นปกติและสามารถคุยกับเราได้รู้เรื่องแล้วแล้วก็ตอบว่าเดี๋ยวเขาจะกลับไปที่หมู่บ้านนะครับเพื่อที่จะไปดำเนินการให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราก็จะต้องกลับไป รายงานให้กับชายหัวโล้นได้ทราบนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยมาซิลิดายังมีชีวิตอยู่ยังปลอดภัยดีนะครับ หลังจากที่ส่ง quest เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็มาปลุกเขาตอนนอนอยู่ ก็ไม่สนใจทั้งนั้นแหละ นอนอยู่ก็ต้องปลุกมาฟังนะครับ <laughs> ทำ quest ส่ง quest ให้เรียบร้อยนะ ก็เดี๋ยวต้องรอฤดูกาลถัดไปนะครับ เราถึงจะมาดำเนิน quest นี้ต่อนะครับ ทีนี้เนี่ยมันเวลาค่ำแล้ว ผมก็ต้องควบมากลับบ้าน ในการเล่นเกม Medieval Dynasty นะครับ ผมจะชอบดื่มด่ำบรรยากาศโดยรอบของเกมนะ ผมมีความรู้สึกว่ามันดูสมจริงแล้วก็ดูมีชีวิตชีวามากนะครับ ตอนนี้ก็ควบมาใกล้ถึงบ้านแล้ว ถ้าเห็นสะพานนี้ก็คือโอเค แสดงว่าใกล้ถึงบริเวณบ้านแล้วนะครับ หมู่บ้านของเราตอนนี้เวลากลางคืนเนี่ยผมได้ทำการติดตะเกียงติดโคมไฟไว้ทั่วเลยนะ ส่องแสงสว่างจะได้มองเห็นชัดๆนะครับ โอเคครับผมสำหรับ อี พี ที่ สิบสี่ นี้นะ ผมจะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาต่อคราวหน้ากับ อี พี ที่ สิบห้า นะว่าจะมาเล่นอะไรกันต่อดี ระหว่างนี้ก็มีการเปลี่ยนฤดูพอดีนะ เพราะว่ากลับมานอนที่บ้านไม่ทันนะครับ มันก็จะตัดเปลี่ยนฤดูให้เลย เดี๋ยวมันจะไปสปอนเราที่ในบ้านเลยนี่นะครับ พอแบบว่าเป็นช่วงวันสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ แล้วพอแบบตัดจบปุ๊บนอนไม่ทันเนี่ย มันก็จะมาสปอนให้ที่เตียงที่บ้านเลย ก็ถือว่าเป็นเทคนิคแบบนึงนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะจากไปนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูหลานประจำหมู่บ้านนะครับ เจ้าหนูจิโนเวฟ่านะ ไม่รู้ผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับ อายุสองขวบแล้ว เดินออกมาเล่นหน้าบ้าน แล้วก็อยู่ในสายตาของคุณแม่นะ เด็กน่ารักดีครับ ผมชอบเด็กเกมนี้มากเลยแบบเวลาตอนเขาเด็กๆอายุสองขวบ เดินเตาะแตะเตาะแตะออกมาเล่นบางทีก็แบบจะถือกิ่งไม้ขึ้นมาฟันดาบเล่น แต่ว่าเจ้าหนูคนเมื่อกี้ผมผมซื้อเหมือนเป็นตุ๊กตาไม้ครับ แล้วก็เอาไปให้เขาเป็นของขวัญ เขาก็บอกว่าขอบคุณมากๆครับคุณลุงเรียกเราลุงนะ เออน่ารักดี เขาก็บางทีก็แบบหยิบขึ้นมาเล่นอะไรเงี้ย ผมชอบดูการเคลื่อนไหวของ เอ็น พี ซี ของเกมนี้ครับ เวลาแบบเขาทำนู่นทำนี่ แล้วก็อันนี้ผมเดินมาบริเวณโรงเตี๊ยมนะครับ เดินมาเช็คดูว่าเออแบบมีอะไรให้เก็บบ้าง แล้วก็ตรงส่วนด้านข้างด้านซ้ายเนี่ยตรงนี้เนี่ยนี่ผมก็ทำเป็นที่นั่งเอาไว้นะ เวลาตอนเช้าหรือว่าแบบตอนที่เลิกงานนะครับ ประชากรเขาจะได้แบบมานั่งเล่นได้อันนี้ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปตกแต่งโรงเตี๊ยมเพิ่มเติมนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวไปละ ไปจริงๆแล้วทีนี้ <laughs> พามาดูบรรยากาศรอบๆ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี ที่สิบห้าครับ สวัสดีครับ
You know how it is with monarchs. Do what they say, but do not get.